ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Massy Channel ค่ะ วันนี้เราก็จะพาไปโมเซิร์ฟสเก็ต Geele ตัวนี้นะคะ แล้วก็วิธีการรักษา เดี๋ยวก่อนที่เราจะไปชม อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe และกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์ก่อนนะคะ มีอะไรบ้าง ตัวนี้ก็จะเป็นแผ่นรอง truck นะคะ เดี๋ยวเราจะเอามาลอง truck ตัวข้างหน้าตัวนี้นะคะ เพื่อไม่ให้ให้มันสูงขึ้น ให้ truck สูงขึ้น พอ truck สูงขึ้นตรงนี้ เวลาเลี้ยววงแคบๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ล้อมันก็จะไม่ติดบอร์ด ไม่มากินบอร์ด เดี๋ยวเราจะลองตรงนี้ค่ะ เราก็จะใส่ข้างหน้าสองแผ่น ข้างหลังสองแผ่น นี่นะคะ แล้วก็น็อตยึด น็อตยึดตัวนี้นะคะ นี่อันนี้ใส่ข้างหน้า น็อตยึดตัวนี้แปดตัว อันนี้ขนาดสี่สิบห้ามมนะคะ ตะกี้อันนี้บอกไปยังขนาดกี่มม อันนี้ขนาดหกมมนะคะ สองแผ่นก็สิบสองมม ของเราก็จะสูงสิบสองมมนะคะ แล้วก็ตัวนี้สเก็ตทูต้องมีนะคะ ถ้าไม่มีเราไขไม่ได้นะคะ แล้วก็ตัวนี้เป็นจระบีของ ยี่ห้อซูเปอร์ลูปเห็นคนอื่นเขาแนะนำกันมาว่าตัวเนี้ย มันค่อนข้างโอเค แล้วก็มันจะไม่กัด bushing ไม่กัดยางตัวนี้ก็เลยซื้อมาแต่ว่าก็ซื้อมาแบบแบ่งขาย ตัวนี้ซื้อมาสามสิบบาท ซื้อแบบแบ่งขายมา ไม่ได้ซื้อทั้งหลอด เพราะว่าเราไม่ได้ใช้เยอะหรอก โอเค แล้วก็มี cotton bud เดี๋ยวเราจะเอา skate tool นะคะ ไขน็อตทั้งสี่ตัวนี้ออกมาก่อน เวลาเราไขเนี่ยเราก็ไขทวนเข็มนาฬิกาออกมา ถ้าไขแล้วเกิดมันตามอย่างเงี้ย เราก็เอาตัวเล็กๆเนี่ย ช่วยข้างหน้า แล้วก็ตัวนี้ก็ไขไขออกมา โอเค สมมุติว่า <laughs> หลังจากเราถอดน็อตออกไปแล้วนะคะ เราก็จะแยกเอาไว้ นี่นะคะ ก็คือไม่ใช้แล้วตัวนี้ ก็แยกไป พอเราถอดออกมาปุ๊บ เราก็จะได้โป๊ะๆแบบนี้ เราก็ ถ้าเกิดว่าเป็นอันใหม่ มันก็ไม่มีคราบสกปรก ถ้าอย่างนี้ก็ ทำความสะอาดนิดนึงนะคะ แล้วเราก็เอาแผ่นรอง วางลงไปสองแผ่น ที่เราเตรียมเอาไว้ ชึบ ชึบ นี่แล้วก็เอาทักวางให้ตรงกันนะคะ วางให้ตรงแล้วเราก็ใส่น็อตเข้าไปข้างล่าง อ้าวมองไม่เห็น <laughs> ใส่เข้าไป สมมติ เดี๋ยว ใส่เข้าไปให้ครบสี่ตัว อันนี้นะคะ เราก็เอาแผ่นยางรองเรียบร้อย แล้วเราก็เปลี่ยนน็อตเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะได้แบบนี้ทั้ง หน้าและหลังเลย เราก็ทำทั้งหน้าทั้งหลังเลยนะคะ เหมือนกันเลย ก็แค่ถอดน็อตออก เสริมยางเข้าไป ใส่น็อต โอเค ตรงนี้เรียบร้อยแล้ว ทีนี้ล้อเราเวลาเราเลี้ยววงแคบ ล้อเราก็จะไม่กินบอร์ดแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อมานะคะ ก็คือการทำความสะอาด แล้วก็ทาจระบีให้ ไม่มีเสียงเวลาเราเล่นนะคะ มันจะได้ลื่นด้วย แล้วก็ เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาง่ายๆนะคะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีขั้นตอนกันว่าเราจะทำไง อันนี้ก็คือเดี๋ยวเราจะเริ่มจากข้างหน้าก่อนนะคะ ข้างหน้ากับข้างหลังเนี่ยทำเหมือนกัน ถ้ากลัวว่าเดี๋ยวแกะออกแล้วใส่กลับไม่เหมือนเดิมถ่ายรูปไว้นะคะ เริ่มแรกเราก็ถอดนี่พินออกนี่นะคะ แล้วก็แหวน แหวนเนี่ยมันก็จะต้องคว่ำกับบุชชิ่งอย่างนี้นะคะ เอาออกมาโอ๊ยหนีไปแล้ว เดี๋ยวไปตามหาก่อน <laughs> แล้วเราก็ถอดตรงนี้ออกนะคะ ยกทักขึ้นมางี้ โอเค นี่ เราวางไว้อย่างนี้นะคะ เดี๋ยวเวลาเราใส่เราจะได้ไม่งง เดี๋ยวหันผิดทาง แล้วก็ถอดบุชชิ่งออก ถอดแหวนออกนะคะ นี่ตรงนี้มันมีคราบสกปรก เพราะว่าเกิดจากการที่เราเล่น เราก็ทำความสะอาดก่อน เอาเท่าที่เราทำได้ มันจะเป็นพวกคราบจระบีเนี่ยค่ะ ที่เขาใส่มาตอนแรก แล้วก็เกิดจากการเสียดสี โอเค แค่นี้ได้แค่นี้ค่ะ แล้วเสร็จแล้วเราก็เอาจระบีที่เราซื้อมา ชึบชึบชึบ ทาลงไปในนี้เลยนะคะ ตรงนี้เยอะหน่อย ตรงนี้เยอะหน่อยได้นะคะ เพื่อที่ว่าเวลาที่เราเอาหัวทักตรงนี้ใส่เข้าไป มันก็จะได้ลดการเสียดสีกันน้อยลง เพราะว่าตรงนี้ใส่เข้าตรงนี้ค่ะ เวลาใช้เนี่ยมันเหมือนเนี่ยมันเขาเรียกอะไรเหมือนพวงมาลัย มันจะช่วยลดการเสียดสี ต่อมา อุ้ยมันดำแล้วว่า ไม่เป็นไรเราเอาไว้ใช้ ช่างมัน อ่ะ ต่อมานะคะ ต่อมาเราก็บุชชิ่ง เอาแหวนใส่เข้าไปก่อน ใต้แหวนตรงนี้เราไม่ต้องทา เอาแหวนใส่เข้าไปก่อน แล้วเราก็ทาที่ตรงนี้นะคะ นี่ ทาทั้งหน้าทั้งหลังเลย ทาแต่ไม่ต้องเยอะ ตรงนี้ไม่ต้องเยอะเหมือนตรงตะกี้ ทาแค่ตรงนี้นะคะ บนหนังล่าง แล้วเราก็ใส่ลงไป อ๋อใช่ เราจะใส่ไอ้นี่เราต้องเอาไอ้ตัวนี้มาไว้ใต้นี้ ก่อน ถึงจะใส่ลงไปได้นะคะ ถ้าเราใส่ลงไปแบบตะกี้เราจะใส่ลงไปไม่ได้ ชึบ นี่มันจะลงไปได้พอดี โอเค แล้วเราก็ทาบุชชิ่งด้านบนนะคะ เหมือนเดิม ก็เยิ้มไปหน่อยหนึ่ง เอาพอดีพอดีไม่ต้องเยิ้มนะคะ แล้วก็ทาด้านนี้ด้วย ทาสองด้านเลย ชึบ ชึบ เราก็ใส่เข้าไป อันนี้บุชชิ่งทรงกลวยของเรา ใครที่เล่นวงแคบๆอะค่ะ เนี่ย ตัวเนี้ยนะคะ ใช้เป็นกลวยสองอันเลยก็ได้จะดี แล้วก็ตัวเนี้ย ให้ให้เปลี่ยนนะคะ เวลา เวลาที่เล่นเนี่ย เรา ให้เปลี่ยนเป็น ขนาดที่สามารถรับน้ำหนักเราได้ ว่าใช้ขนาดเท่าไหร่เหมาะสมกับน้ำหนักตัวเอง เพราะถ้าสมมุติว่าน้ำหนักตัวเยอะไปใช้อันที่เบอร์น้อย บุชชิ่งก็แตก เราต้องใช้ให้มันพอดีกับตัวเรา อ่ะ แล้วเราก็ใส่แหวนครอบเข้าไป เอาด้านนี้ขึ้นนะคะ ด้านนี้ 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 เออ แล้วก็ไข เราจะไม่ใส่ ไอ้จาระบีตรง ตรง ตรงน็อตนี่นะคะ เพราะว่าไม่อย่างนั้น เดี๋ยวน็อตมันจะคลายออกเวลาเล่น โอเค ด้านหน้ากับด้านหลังก็ทำเหมือนกันเลยค่ะ อย่างเงี้ยค่ะ เราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ทั้งล้อหน้าแล้วก็ล้อหลัง ขอบคุณที่ติดตามและรับชมนะคะ บ๊ายบาย